อันนี้นะครับเป็นเบื้องหลังนะครับ อันนี้คือเสร็จงานไลฟ์เราไม่ได้ถ่าย วันนี้เราไม่ได้ถ่ายเกี่ยวกับศิลปินให้ดูนะครับ แต่ว่าคลิปของช่องแมนจักรพันธ์ Channel นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับเบื้องหลังว่าหลังจากจบไลฟ์อันนี้คือเบื้องหลังจริง ๆ นะครับ นี่ อันนี้ทางทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับ หลังจากจบงานนี่นะครับ
นี่ครับมือกลองครับมือกลองมาซอยน้องผมสดด้วยครับเนี่ย
เอ้นะครับมีเบื้องหลังแต่หลายคนคือไม่เคยเห็นเบื้องลึกเบื้องหลัง อันนี้เป็น YouTube เราถ่ายแต่ศิลปินใช่ไหมปกติ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเบื้องหลังนี่เห็นไหมเขาทำงานนะครับทำงานกัน
มือกลองมือกลองผู้เก่าเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นที่ไปนอกนะครับก็เลยเอาผู้ใหม่มา
<laughs> นี่นะครับ
สามงาน
นี่คือบรรยากาศจริง ๆ นะครับ นี่ เบื้องหลังพาไปดูนะครับ ไปดูครับไปดู เบื้องลึกเบื้องหลัง อันนี้ก็จะเป็นน้องท็อปธนาชัยกำลังเก็บของถ่าย YouTube เบื้องหลังหลังจากเสร็จงาน
สวัสดีครับเก็บของครับผม
เออ เสร็จงานแล้วหายเหนื่อยพรุ่งนี้ไปงานต่อนี่ได้ข่าว
เสร็จงานแล้ว พรุ่งนี้ไปกาฬสินธุ์ครับ
โอ้โห เดินสายนะครับ
เสน่ห์อีสานท็อปมิวสิกฝากซื้อบัตรติดตามนะพี่น้องเด้อ
บัตรราคา
หนึ่งร้อยบาทครับเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อเก้าสิบเก้าบาท
เอาผักหอมไปแล้วในหนุ่มหนึ่ง
นี่ครับ เบื้องหลัง อันนี้ก็จะเป็นทีมไลฟ์บ่าวภูไทยนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับ นี่ การทำงาน เบื้องหลังคือก็ต้องเคลียร์นะครับ ความเราเห็นเบื้องหน้าที่สวยหรูนะครับ อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ นี่ต่างคนต่างทำงานกันนะครับ นี่นี่นะครับนี่เบื้องหลังหิวข้าว อะไรอะเมนูวันนี้คือ
ก๋วยจั๊บครับ
ก๋วยจั๊บ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก เออ
ไม่ต้องปรุง
เออ ไม่ต้องปรุงเพราะว่าผงชูรสเยอะแล้ว <laughs> นี่เบื้องหลัง หลังจากเสร็จงานก็ นี่
ค่ะ
นี่ ตามภาพ
มีแต่คน
เออ
ค่ะเสร็จแล้วคอนอันขอบคุณสำหรับพี่น้องที่อ่าโอนมาไล่ให้นะคะ
เออ
เอ่อหนูจะเอาไปส่วนหนึ่งหนูจะเอาไป อ่า เพื่อใช้จ่ายในอันนี้ส่วนหนึ่งหนูสิเก็บไว้ได้บ่บุอีกส่วนหนึ่งก็สิเอ่อเอาไปนวดนะคะเมื่อตัวค่ะมันก็สิค่ะ
<laughs> เออ เออเออ
แต่บ่เห็นหยังหุ่งดอกค่ะ
เออ มาเห็นทำไม
จักใส่หยังนะบ่รู้ว่าสิใส่ผงชูรสหลายหรือหน่อยก็บ่จักนะเพราะว่าบ่มีไฟนะ
เออ เออ
อันยังจันนะเจ้าก็เหลียวเบิ่งนะสั่น
เป็นมือดอก นี่ อาจารย์อาจารย์นักดนตรีนะครับ นี่เบื้องหลังนะครับ นี่ถ่ายเบื้องหลัง นี่
โอ้หนูไม่สวยขนาดนั้น
หันหน้ามาหน่อยสองคนถ่ายคลิปอีกแล้วยูทูบเบอร์กูสร้างสร้าง
ค่ะ แม่น่ะ <laughs> ว่าเขาได้สองคลิปหนึ่งมื้อน่ะ
โอ้ย อืม
ขนาดเขามา
อันนี้คือเบื้องหลังก็คือ
เบื้องแล้วค่ะเป็นเบื้องหลัง
ช่องเออช่องเออ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
ช่อง ช่องพี่แมนก็คือถ่ายเบื้องหลังวันนี้ หลังจากคนหาเลยลูก
หน้าตอนค่ะ
คนหาตอนพะนะ
โอ้ยเอียงคือเสียบของพะโล้เถอะ
กินเยอะๆ
ปรุง
กินเยอะๆก๋วยจั๊บนะครับ
คือปรุงยังไงเกซีสู่คือปรุงบ่แซ่บ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆแดนเซอร์ อันนี้คือ นี่ น้องๆแดนเซอร์ อันนี้เบื้องหลังนะครับ นี่ นี่นะครับ เบื้องหลังการทำงาน ปกติเราจะถ่ายแต่เบื้องหน้า ครั้งนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังไง ว่าหลังจากเสร็จงานเนี่ย เป็นยังไง
มันก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะครับสำหรับเสร็จงานเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บชุดเก็บอะไรเยอะแยะมากมาย
เออ ใช่ นี่นะครับ อืม ทีมงาน
พอแล้วบอกกับพี่เลยว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาตามเลยครับเดี๋ยวส่งน้องมาตามให้
นี่มีหลักฐานแล้วบอกไม่ดูบอกใส่ YouTube ก็ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบาวผู้ไทยจะส่งคนมา
มาตาม
มาตามหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ
เออ
พี่น้องเป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อ
นำไหลตลอดเลย
<laughs> เออ
เขตเขตผมผม
อันนี้
ผมเอาที่แบ่งเขตจังหวัดกันไว้
เออเอา
เออ
อุบลอำนาจศรีสะเกษยโสเอเย่นสีร่องไห้มุกดาหาร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ตั้งล็อกนี่แหละ
เออ
พี่ตั้งล็อกไว้นี่แหละเดี๋ยวนะ
เออ
ไปรุ้นด้วยกันเลย
พี่ตั้งล็อกไว้นี่แหละ
เออ เออ
เออเอาเอามาว่ากันมาว่ากัน
เออ
มาว่ากันอันนี้เอาผู้ไทยใจเกินร้อย
บอ บอบอ
โอ้โอ้
บอ
โอ้กอนางเอกกออ้าวอ้าวอ้าว
บอแม่นนางเอกกอไงที่เป็น
เออ
อ้าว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 
ข่าว ที่แบบว่าเอาเข้าไปไล่ใจนี่นางเอกก้อยบ่เคยให้มาไล่เลย
แมน
แต่ว่ามากกว่าใจแฟนนางเอกก้อยให้มาไล่
แปลกแปลกแปลกเอ้า
เอาวะเอาละ
เอาอ่ะ
คนคนบ่มา
เอาวะเอาวะ
มีลุ้นได้มีลุ้นได้ดิมี
เออ
เอาวะ
ลุ้นได้ดิ
คนบ่มาแต่ว่าไปมาสงสัย
แมนแมนแมน
เออ
สงสัยนางเอกกอแมนบอแมนบอ
แมน
เออ
อ้าว
มีลุ้นได้มีลุ้นได้ดิ
ว่าท่านละล่ะเต็มเนื้อให้เต็มเนื้อแล้วล่ะ
นางเอกก่อยแล้ว
เอาขอบคุณบ่าวผู้ไทยใจกันร้อย
ครับขอบคุณแม่ครับผม
ขอบคุณเอเย่นเอ็นไง
เออ
ขวัญใจเป็นแฟนผู้บ้านฟินแลนด์ศิลปินผู้ไทย
เออ
โอ้เบาหยอกเลย
โอเค
เอาเพราะว่าสิไปคณะใดเด้อยินดีดีใจน้ำแล้วก็จะลืมผลแจงแฟนเป็นน้องใหม่ในวงการเด้อทั้งอันเอเย่นทั้งบ่าวผู้ไทยขอบคุณหลายๆครับ
หลังจากเสร็จงานนะคะ นี่เจสซี่
มี ต้มค่ะอ่าต้มแป้งมันให้เรากินนะคะ
<laughs> ต้มแป้งมันนี่ หลังจากเสร็จงงเสร็จงานหลายๆคนนี่อันนี้ก็ลาครูลาคายนะครับ
ใช้ได้บ่นี่
นี่และเพลง
ค่ายนี่ ค่ายอาหารใช้ได้บ่
น้องแม็กนะครับ หลายคน อันนี้เป็นบรรยากาศจริง ๆ นะครับ อืมดิวงานนะครับ น้องตุ๊บตับดิวงานงานเยอะ
ค่ะ อันตรวจตรวจอันตรวจงานค่ะพี่น้องเบิ้งอันเฮ็ดเล่นแล้วแล้วมุกไหนมันแป๊กมุกไหนมันบ่ได้หัวเอาไปปรับปรุงค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เออเอา
ซีเรียสได้อพี่น้องเล่นตลกแต่ละไร่น่ะเนาะแม่แม่อัน
เนาะ เป็นตลกเบื้องหน้าตลกเบื้องหลังไม่ตลก
ค่ะมื้อนี้ก็เอาอันตลกมาเสนอเจซีค่ะพี่น้องอันตีหัวกันนะพี่น้องวันนี้เจซีเพิ่นก็มาเกาให้
อืม เออ
เอาเพลงนี้ใช้เอานั่นนี่ใช้เราเป็นผู้ปูให้ค่ะมื้อนี้แต่ว่ากันแนวตีหัวบ่ได้เตรียมค่ะพี่น้องก็เลยไปเอากระดาษตัวเก็บพี่น้องเก็บอีหลีค่ะ เขาหูวิ่งมาหนึ่งว่าเป็นอย่างค่ะความสูงของพี่ของน้องค่ะพี่น้องค่ะ
โอเค
ซื้อบัตรเด้อค่ะไล่ต่อๆไปค่ะพี่น้องให้ความสนับสนุนกันเด้อ
เออ ใช่ มาทุก อี พี
มาทุกอีพีค่ะขันเพิ่นบอขันขันเพิ่นบอไล่อันนี้ค่ะ
โอเค
ผู้ใดรักถุงผมวะต้องมีคนรักถุงผม
ไว้ แม่พี่น้องก๋วยจับแม่นก๋วยจับพระเอกแม่มาเลยค่ะ แม่นบ่อาย
บอเฮ็ดเอง
บ่แม่นบ่ค่ะนี่เอาคือแซ่บแท้คัน
เออ เออ
ก๋วยจับจามานี่
โอ้ก๋วยจับจ่ามาดีแซ่บแซ่บแต่ว่าบ่ได้
เพื่อจะมารี
เอาดีๆเด้อเสียว่าค่าตัว
แพ็คขาย อืมเราร้อง
ก๋วยจับให้ลูก
อืมบ่ปานใด
ก๋วยจับผู้ใด
ก๋วยจับจ่ามาดี
ก๋วยจับแม่ดิ
เออ แปลค่าตัวที่คือ
แซ่ บแซ่บบ่อะก๋วยจับอันนี้บ่ปานใด
เออ
ก๋วยจับพระเอกแม่นี่แซ่บพี่น้อง
เออ
บ่ได้กินดอกข้อยคิดว่าสิแซ่บอีนี่นั่นล่ะ
เออ นี่เออสองถ้วยแล้วนี่สองถ้วยแล้ว
อืม
เลิศ นี่นะครับ กดฉาบกดอะไรเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ เสร็จงานก็ทำต่อนะครับเสร็จอะไรก็ทำต่อนี่ แล้วอันนี้คือไม่ถ่ายเบื้องหลังก็คือเสร็จงานแล้วนี่นี่คือนี่นี่
จ้า ฝากในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเส้นกับที่ล่ะที่มาไหวมาอย่างโมเมนต์พาเด้อที่มาไหววัดเดีย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววิชาลูกเจือบอกคือผมเงียนมาด้วย
เออ
เอา โอ้ย
เงียนด้วยนี่เงียนผูกใส่แม่งามน่ะเงียนเงียน
หลังจากศิลปินเสร็จงานนี่ ก็จะพากันกลับเก็บ
เงียนแล้วหนึ่ง
สิกลับไปนอนแล้วค่
ของกลับ
ว่ารอดดอกนี่
ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจมาตลอดจน
ต้องหาให้ได้ว่า
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ห้าแล้วก็ให้ติดตามทุกทุก อี พี ต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากนะเด้อค่ะ
โอเค
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ
บ๊ายบายนี่นะครับ กดไฟกดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เก็บของเก็บอะไรไปหมดแล้วนะครับ
จะเสียจังข่อย ข่อยเอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วงข่อย เจ้าเราตัวรอด ไม่กวดเขาใส่มัน ไม่กวดไหม
บัดจบบัดบ่จบกะสิมาคือเก่านั่นล่ะ ห้าปีเพิ่มปีเนี่ย อ่าขอบคุณค่ะ แม่กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
ไปกลับดีๆนะลูก
ไผรักเกือบไผ เคลียร์กันเอง
ทำความสะอาดนะครับสถานที่
เอาพี่เนี่ยเกือบเนี่ยพี่เมีย
กระต่ายตัวบินนี่คือบุดีแล้ว
อันนี้มีร้านค้าแบบ
อัน
มินิมอลนะครับนี
นิวโนมอลครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่เก่งพี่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 เก่งต้องเอาเอามา
่ โอ้ ไม่เป็นไรเอาเนี้ยหนึ่ง
มาม่าหน่อย
เอารถอะไร
มีไหม มีมีน้ำไหม
มีน้ำร้อนค่ะ
มีครับมีครับ
เอาหมูสับจ้า
โอเคค่ะ
เขาว่าก๋วยจั๊บหมดวัดตีท่านได้กินอยู่
นั่นผมบอกแล้วยังหมูปุตตากับมือสุดท้ายแล้วครับ
เออนั่นท่านได้กินอยู่เอานั่นแหละเอานั่น
หมดแล้ว
นี่ขายขายดิบขายดีนะครับร้านนี้ฝากอุดหนุนด้วยนะครับนี่ มามาทุกรอบไหมนี่
ทุกรอบครับต่อไปครับ
ต่อไปต่อไปจะมาทุกรอบเนาะทุกไลฟ์ทุกทุกทุกคนจัดเนาะผู้จัดอืมดีแล้ว นี่นะครับก็สามารถ แวะเวียน
ราคาปกติครับ ราคาปกติ
เอ่อ มาซื้อกันได้นะครับ นี่นะครับ สั่งไปแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ ป้ายสปอนเซอร์ ใครที่สนับสนุนสปอนเซอร์ไลฟ์สดก็จะขึ้นป้ายให้แบบนี้นะครับ นี่น้องๆคอนวอยนะครับทำงาน นี่ครับเบื้องหลังจริง ๆ นะครับ เก็บคงเก็บของกันนะครับ นี่ครับ เบื้องหลังความสวยงามจริง ๆ นะครับน้องๆ